ดีจ้าเพื่อน <laughs> หมูกระทะแหมแล้ว มา ไอ้ วันนี้คนหลายเนอะ อันนี้ผู้จัดการ สวัสดีเพื่อนแรก
ดีจ้าเพื่อน
มาให้ วันนี้เข้าพรรษาเนอะ วันพุธออกละ มา มา หมูงามงาม เนี่ย ทานก่อ นี่ปลาหมึก กินดิบได้ โอ้ ไฟแฮงขนาดเนอะ ทีมงานเต็มนี่ 40-50 คน มาเพื่อน ไปไหนนะ ฮะ
อ้ายมาแล้ว
มาไอ้
ขออย่างอ้ายก็
ไม่กินแล้ว
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องต่างบ้าน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ทั้งต่างบ้าน ปืนกะล่าง กลางต้ง ในแพะ
เดี๋ยวเพื่อนๆ ติดใจเนอะ
ก็ต้องมากู้คลิปแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆ ชอบมุกจะอี้ เม้นเลย
ดี มา กินได้ละ
ใส่เลยจ้ะ
โอ้ เกินไปละ
แมงกะพรุน กุ้ง บิวตี้บล็อกเกอร์ ลูกชิ้น
สุกยัง
จะไหม้
ไฟแฮงเพื่อน มา มาไอ้ สุกกันน่ะ
อันนี้ได้ยัง
ได้แล้ว สองแผ่นไปแล้ว
มาเลย
กินเลยไม่ต้องอุบ ไม่ต้องอายเนี่ย
หืม
โอ้ เอาไหม มันมีสามรสมา ใส่ปลาแฮไปหน่อย พอ มาพอใกล้ๆ นี่ เกินไป เกินอ่ะ มันอย่างล้ำอ่ะ
ถูกแล้วจ้ะ
มีปลาหมึกน่ะเหรอ อืม อืม เหมาะ เกินไปอ่ะ
อืมเกินไป
ก็ไปเป่าในปาก ให้แมงกะพรุนตัววันนี้
อันน่ะอันน่ะไอ้หยอกกันน่ะ
เอาเลย
น่าท่านผู้ชมว้ายเขินเลย ดูนะ ดูนะท่านผู้ชม อ่ะหนึ่งสองสามท่านผู้ชมหยอกกันแล้วอายเว้ย เกินปุยมุย โอ้ ท่านผู้ชม น้ำจิ้มมะนาวสดหมูดัง
เพื่อนๆ
เอาเพื่อนๆ
ท่านผู้ชม เป็นพิธีกรแล้วเนอะประเดี๋ยวนี้นะ หมูมันตินใหญ่เกินอ่ะ
ท่านผู้ชมขอหันตีนนะ โอ้โหขี้ปุ่มเตียวใกล้กล้องโอ้โหขี้ปุ่มหน่อย
โอ้พอไฟเหรอ เกินไปท่านผู้ชมเอ้ยเพื่อนๆ
เป็นท่านผู้ชมแล้ว
เพื่อนเอ้ย ถ้าใครกินก็ซื้อจีนมาเนาะ เขาจะเนี่ยเขากิน ไฟแห้งอะ
ท่านผู้ชม ถ้าชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์
วันนี้ขอลาก่อน บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ได้หมดกินเดี๋ยวตัว
บ่ฮู้ ก็ไปกินหน้ากล้องของก่อนปะ
ขอตัวไปกินก่อนนะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม โอเค บ๊ายบาย เอาแหมกำ ลงไป
ได้ยัง
สุดท้ายเนอะเพื่อนๆ กับพระเอก
เดี๋ยว เดี๋ยว ขอขึ้นมา
อันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะ ได้แล้ว อ้าย มา หนึ่ง สอง สาม
เกินปุยมุ้ย
เออ มันตันเลยครับ